สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
แม่ ประมาณเอามา ไป
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
น้ำเนี่ยต้องเดินค่ะ
เด้อ จำเด้อ
ต้องรุนเหรอ
เดี๋ยวเอาจัง คือนั่นยังสบาย
បាទ ប្រាប់ឲ្យមកធ្វើបុណ្យ ចង់ធ្វើបុណ្យក៏មកទឿន บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้อง มาอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกัน วันนี้ยามเช้าอากาศสดใส แต่กลางวันนู้พี่น้อง 4 วันแล้ว 3-4 วันติดกัน อากาศร้อนระอุกลางวัน ร้อนแดดแผดเผาแรงมากพี่น้อง มีนา มีนายังไม่เมษา ธรรมดามีนา มีนาทุกปี มันจะมีอาการหนาวก่อนช่วงต้นเดือน แต่ปีนี้พอ <coughs> ท่านกุมภาพี่น้อง กุมภายังไม่หมดนะ ความร้อนมันก็ปะทุขึ้นมาเลย เพราะว่าปีที่แล้วฝนฟ้าไม่ค่อยตกด้วยนะพี่น้อง มันก็เลยเป็นผลสะสมมา ทำให้ <coughs> ความแห้งแล้ง แต่ก็หลังจากนี้น่าจะไม่นานพี่น้องนะ ปรากฏการณ์ลานีญา ลานีญาที่ทางรัฐบาลและชาวโลกเขาประโคมข่าวประกาศมาว่าฝนฟ้าจะตกเร็วกว่าทุกปี ก็ขอให้จริงนะพี่น้องนะ อย่างน้อยสงสารวัวควาย เขาปล่อยไปตามทุ่งนา ก็ไปและเล็ม ก็เรียกว่าไปเละเทม เล็มหญ้า ซึ่งไม่ค่อยมีพี่น้อง มันแห้ง <coughs> แต่เขาก็ได้ออกกำลังกายไปเดินไปประมาณเป็น 4-5 กิโลนะ กลับมา เช้านี้พี่น้องอย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรก็ลืมนะ กดติดตามกดไลค์ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ